ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตมีคะแนนสติที่มีมูลค่าเทียบเท่าเงินสด โดย หนึ่ง คะแนนมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาท ผู้ใช้ซินแสที่ลงทะเบียนสำเร็จมีสิทธิ์ได้คะแนนสติทุกคนได้ด้วย สาม วิธีนี้ หนึ่ง แชร์ซินแสให้เพื่อนทางไลน์ สแกน คิว อาร์ ส่งลิงก์ เพื่อนลงทะเบียนสำเร็จ หนึ่ง คนได้ ห้า คะแนน สอง เพื่อนที่คุณแชร์สำเร็จเติมวันใช้ซินแสต่อตามแพ็กเกจ เติมรายสัปดาห์ คุณจะได้ สามสิบ คะแนน เติมรายเดือน คุณจะได้ หนึ่งร้อย คะแนน เติมรายครึ่งปี คุณจะได้ ห้าร้อย คะแนน เติมรายปี คุณจะได้ หนึ่งพัน คะแนน สาม เปิดไพ่เลขมงคล ไพ่เลขดี ได้คะแนนตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ห้าสิบ คะแนน หากคุณแชร์ซินแสให้เพื่อนสำเร็จครบ หนึ่งร้อย คน คุณสามารถแลกคะแนนสติเป็นเงินสดได้ทันที ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติ แชร์ได้สตางค์